เดี๋ยวจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาจ้ะวันนี้จอยจะ อบไก่เนาะอบไก่ย่างไก่ประมาณนี้แหละจ้ะนะ จอยซื้อไก่เหลืองมาจากไก่เหลืองนี่คือไก่ที่เขาเลี้ยงมาจากไอ้ข้าวโพดเนาะเมล็ดข้าวโพดนั่นแหละ มันก็จะออกเป็นสีเหลืองๆจอยได้ผ่าซีกไว้แล้วนะเพื่อนๆนะ ได้ผ่าซีกไก่ไว้ละเนี่ย จะย่างสไตล์คล้ายๆบ้านเราจ้ะนะ ก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปก็ จะมี เกลือซีอิ๊วปรุงรสฝาเขียว รสดีคนอร์ผงชูรสอะไรก็ว่ากันไปจ้ะแล้วก็จะมีน้ำมันงา แล้วก็ รากผักชีกระเทียมพริกไทยแล้วก็ขิงจ้ะนะ จะให้มันมีความหอมของสมุนไพรจ้ะนะ ก็ใครไม่ชอบขิงก็ไม่ต้องใส่ใครไม่ชอบพริกไทยก็ไม่ต้องใส่ดัดแปลงไปจ้ะอันนี้จอยทำในสิ่งที่จอยจะทานเนาะจอยชอบให้มันมีกลิ่นเครื่องเทศเยอะๆจ้ะมันจะได้อร่อยเพื่อนๆมีกลิ่นหอมอ่ะมันยั่วยวนให้เราอยากกินอ่ะจอยก็จะ ใส่ไอ้นี่ลงไปจากน้ำมันงาจ้ะกะเอาไม่มีน้ำมันงาก็ไม่ต้องใส่จ้ะนะ น้ำมันงาแล้วก็ซีอิ๊วฝาเขียวปรุงรสจ้ะกะเอา แล้วก็ จะมีไอ้นี่ด้วยจ้ะเกลือจ้ะ กะเอาจ้ะ ผงชูรสก็ได้นะผงชูรสหรือว่ารสดีก็ว่ากันไปจ้ะ มีอะไรก็ใส่ไปจ้ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันจ้ะ บางคนก็ใส่น้ำตาลลงไปนะเพื่อนๆนะจะใส่น้ำตาลก็ใส่จะใส่น้ำผึ้งก็ใส่ลงไปจ้ะ เลือกเอา จอยไม่มีน้ำผึ้งจอยก็ไม่ใส่จ้ะแล้วจอยก็ไม่ใส่น้ำตาลจ้ะ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้เพื่อนๆราดไปเลยจ้ะข้างบนก่อนเนาะ ก็จอยก็จะหมักประมาณสัก10 นาทีจ้ะ แต่บางถ้าใครอยากจะให้รสชาติเข้มข้นก็หมักไว้ข้ามคืนก็ได้จ้ะนะ จอยใช้วิธีแบบรวบรัดจ้ะ ก็ประมาณนี้กลับด้านจ้ะ ก็ใส่ลงไป ทานกับข้าวเหนียวก็ได้ทานกับข้าวสวยก็ได้จ้ะนะ จอยเป็นคนติดกินข้าวเจ้าจ้ะกินข้าวสวยอะ ติดข้าวสวยไงเพื่อนๆข้าวเหนียวก็นานๆทานได้จ้ะนะแต่ก็ไม่ได้เป็นเมนูหลักจ้ะ ส่วนใหญ่จอยจะทานข้าวสวย นี่จ้ะ หมักคลุกเคล้าให้เข้ากันให้ทั่ว ทุกซอกทุกมุมจ้ะ การอบหรือย่างก็กะเวลาเอาเลยจ้ะนะ มันสังเกตว่าเขาเหลืองได้ที่ก็สุกก็จ้ะ อย่าใช้ไฟแรงใช้ไฟปานกลาง ประมาณนี้จ้ะเราก็จะหมักทิ้งไว้10 นาทีจ้ะ ครบ10 นาทีแล้วจ้ะนะ ก็จะนำไก่ลง ใส่ไอ้นี่จ้ะใส่ใน ที่อบจ้ะ นะเอาเครื่องเทศใส่ตาม ซอกตามมุมเขาด้วยจ้ะเพื่อนๆได้หอม ใส่ลงไป เอาน้ำใส่ในถาดด้วยนะเพื่อนๆนะกันถาดไหม้นะใส่ลงไปด้วย จัดไก่ให้นอนลงแผ่ลงจ้ะ จัดไก่ให้แผ่ลงในถาดอย่างนี้จ้ะนะใส่น้ำลงไปในถาดด้วยจ้ะน้ำธรรมดานี่แหละจ้ะ อบด้วยไฟปานกลางนะเพื่อนๆนะอบด้วยไฟปานกลางจ้ะนะสักครึ่งชั่วโมงกะดูจ้ะ พยายามเช็คดูว่าไก่เขาเหลืองได้ที่ไหมบางเตาอ่ะมันจะร้อนมันจะมีความร้อนเยอะเพื่อนๆบางเตาก็ร้อนไม่มากเนาะมันต้องกะเอาอ่ะจ้ะนะใช้วิธีการกะเอา ควันออกมาเพื่อนๆเอ้ย เอาไม้จิ้มจ้ะนะ จิ้มลงไป ย่างต่ออีกจ้ะ สุกแล้วจ้ะนะสุกแล้ว ให้ดู นี่จ้ะ ประมาณนี้ นี่จ้ะ อันที่ไม่ไหม้นี่คือพวกเครื่องเทศนะเพื่อนๆนะ พวกไอ้นี่จ้ะ รากผักชีแล้วก็ ขิงจ้ะ กระเทียมอะไรเงี้ย ฉ่ำๆเลยจ้ะ เลยจ้ะ นี่ก็ ไว้ในนี้จ้ะ นี่จ้ะหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยจ้ะ นี่จ้ะ เสร็จแล้วจ้ะเมนูวันนี้เนาะก็ไก่ย่างไก่อบธรรมดานี่แหละจ้ะนะอยากให้มันมีเครื่องเทศหอมเครื่องเทศนิดนึงก็ตามรากผักชีกระเทียมพริกไทยใส่ขิงลงไปจ้ะนะ ก็อยากให้หวานก็น้ำตาลใส่น้ำตาลไม่น้ำตาลก็น้ำผึ้งจ้ะนะอย่างใดอย่างหนึ่งใส่ลงไปจ้ะโอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะขอบคุณค่ะ